วันนี้พันพัฒมาแนะนำ 6 สารอาหารสำคัญที่ช่วยให้การนอนหลับของผู้หญิงดีขึ้นค่ะ เริ่มตั้งแต่อันที่ 1 คือตังกุยเกาหลีค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าจุดเด่นคือเขาปรับฮอร์โมนเพศค่ะ พอเขาปรับฮอร์โมนเพศหรือปรับเอสโตรเจนปั๊บเนี่ยลดปัญหาอาการร้อนวูบวาบนะคะ เหงื่อออกกลางคืน ความไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆนะคะ เท่ากับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนอนค่ะ ได้รับรางวัล IR52 นะคะ เป็นรางวัลการันตีระดับโลกนะคะ แล้วก็ไม่เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านม ไม่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งรังไข่อีกด้วยค่ะ อันที่ 2 ค่ะก็คือแมกนีเซียม ตัวนี้เพิ่มสารสื่อประสาท gamma amino butyric acid ค่ะ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมอง ช่วยเพิ่มการผ่อนคลายทำให้หลับสนิทมากขึ้น ตื่นมาก็อารมณ์ดีผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขค่ะ ช่วยคลายความเครียดความวิตกกังวลแล้วก็หลับลึกขึ้นด้วยค่ะ ตัวที่ 3 คือ L-theanine ค่ะ ตัวนี้เป็นกรดอะมิโนที่ช่วยเพิ่มระดับของทั้ง GABA ค่ะ เซโรโทนินค่ะ โดปามีนค่ะ แล้วก็ alpha wave ในสมอง ให้ร่างกายอยู่ในโหมดของการ relax พักผ่อนทำให้หลับง่าย แล้วก็หลับสบายด้วยค่ะ ตัวที่ 4 ค่ะ รู้ไหมคะว่าการที่เราเนี่ยได้รับวิตามิน B1 ไม่เพียงพอค่ะ มันทำให้เราอะค่ะ คิดตลอดเวลาเลยกระวนกระวาย เหนื่อย จนทำให้นอนไม่หลับ และที่สำคัญนะคะ B1 เนี่ยยังช่วยบำรุงประสาทอีกด้วยค่ะ ตัวที่ 5 นะคะ วิตามิน B6 ค่ะ มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนกรดอะมิโนทริปโทแฟนนะคะ ให้เป็นเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทในสมอง ที่ช่วยควบคุมอารมณ์ และก็การนอนหลับให้เป็นปกติ ถ้าเกิดว่าเรารับวิตามิน B6 ไม่เพียงพอเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าแล้วก็หงุดหงิดด้วยค่ะ ตัวที่ 6 ค่ะ วิตามิน B12 ค่ะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มการหลั่ง GABA นะคะ จึงทำให้ร่างกายผ่อนคลาย และนำไปสู่การนอนหลับ พอตอนตื่นเนี่ยมันก็จะสดชื่นนะคะ กระปรี้กระเปร่าแล้วก็ไม่เพลียระหว่างวันด้วยค่ะ